ค่ะท่านนักลงทุน ท่านผู้ถือหุ้น และผู้เข้าร่วมรับชมการประชุมทุกท่าน ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ เขมวงศ์ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารส่วนงานนักลงทุนสัมพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมเพื่อให้ข้อมูลและชี้แจงต่อหน้าสาธารณะกับผู้ลงทุน หรือ Public Presentation ของบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคย์เฮียน ประเทศไทย จำกัด มหาชน ชื่อย่อรหัสหลักทรัพย์ UOBKH เพื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางการแก้ไขกรณีที่บริษัทถูกขึ้นเครื่องหมาย CF หรือ Caution Free Float กรณีการกระจายการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่ครบถ้วนตามเกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกำหนด โดยวาระการนำเสนอในวันนี้จะแบ่งออกเป็น3ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่1รายละเอียดโครงสร้างการถือหุ้นของบริษัท ส่วนที่2ความคืบหน้าและแนวทางการดำเนินการแก้ไขและกรอบระยะเวลาการแก้ไข ส่วนที่3การตอบคำถามค่ะ ดิฉันขอเริ่มการนำเสนอข้อมูลและแนวทางการแก้ไขของบริษัทกรณีการกระจายผู้ถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่ครบถ้วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่1รายละเอียดโครงสร้างการถือหุ้นของบริษัท เกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดไว้โดยตามข้อกำหนด Free Float ของตลาดหลักทรัพย์บริษัทจดทะเบียนจะต้องมีผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่น้อยกว่า150รายและผู้ถือหุ้นรายย่อยดังกล่าวจะต้องถือหุ้นรวมกันไม่น้อยกว่าร้อยละ15ของทุนชำระแล้วของบริษัท โดยข้อมูลการปิดสมุดทะเบียนรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทณวันที่11มีนาคม2568บริษัทมีจำนวนผู้ถือหุ้นรวม 1,163 รายมีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวนร้อยละ 11.37 ของจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมดค่ะและณวันที่31มีนาคม2568มีจำนวนผู้ถือหุ้นรวม 1,132 รายมีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวนร้อยละ 10.58 ของจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมดซึ่งถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดค่ะส่วนที่2ความคืบหน้าและแนวทางการแก้ไขการดำเนินการแก้ไขและกรอบระยะเวลาการแก้ไข ในส่วนของความคืบหน้าและแนวทางการแก้ไข บริษัทกำลังพิจารณาหาแนวทางการแก้ไข โดยมีผู้ถือหุ้นรายย่อยของบริษัทไม่ครบถ้วน และหรือทางเลือกอื่น ที่บริษัทสามารถทำได้ในทั้งทางธุรกิจและในทางกฎหมาย นับตั้งแต่มีการดำเนินการแก้ไขกฎระเบียบเรื่องฟรีโฟลต โดยบริษัทไม่มีความประสงค์ที่จะต้องใช้เงินทุนเพิ่ม ด้วยการออกและเสนอขายหุ้นใหม่ นอกจากนี้ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไม่มีเจตนาที่จะลดสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัท ในลักษณะที่ไม่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของบริษัท ดังนั้น การออกหุ้นในราคาที่มีสัดส่วนส่วนลดเพื่อเพิ่มโอกาสในการแก้ไข แต่ไม่อาจประกันได้ว่าจะทำให้ฟรีโฟลตครบตามเกณฑ์ที่กำหนด และไม่สามารถทำได้ในทางปฏิบัติของสภาพธุรกิจขณะนี้ การดำเนินการและกำหนดระยะเวลา บริษัทมีระยะเวลาดำเนินการแก้ไขตามกรอบระยะเวลาที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนด อย่างไรก็ตาม จากปัจจัยต้น เป็นไปได้ที่บริษัทไม่อาจแก้ไขสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ได้ ซึ่งอาจส่งผลให้หลักทรัพย์ของบริษัทถูกขึ้นเครื่องหมาย SP หรือระงับการซื้อขาย และถูกระงับการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไป และในที่สุดอาจถูกเพิกถอนจากการเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในเดือนมิถุนายน 2569 ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ผลกระทบจากการขึ้นเครื่องหมาย SP รวมถึงการไม่มีตลาดรองและราคาตลาดของหุ้น สภาพคล่องในการซื้อขายหุ้น การยกเว้นกำไร ภาษีกำไรจากการขายหุ้นของผู้ถือหุ้นรายบุคคล กรณีหุ้นซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ และชื่อเสียงของบริษัท อย่างไรก็ดี ผู้ถือหุ้นของบริษัทจะยังคงมีสิทธิต่างๆ เช่น สิทธิในการเข้าร่วมประชุมและออกเสียงลงคะแนน สิทธิในการรับเงินปันผล และสิทธิในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนเช่นเดิม การขึ้นเครื่องหมาย CF ไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ ผลการดำเนินงาน เงื่อนไขทางการเงิน หรือเงินทุนของบริษัท บริษัทยังคงยึดมั่นในวัตถุประสงค์และผลการดำเนินงานของธุรกิจบริษัทต่อไป บริษัทจะดำเนินงานอย่างดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยจะนำข้อมูลความคืบหน้ามาเสนอท่านผู้ถือหุ้นและผู้ลงทุน ผ่านทางช่องทางการประชุม 2 ช่องทาง คือผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือช่องทางของตลาดหลักทรัพย์ในโอกาสถัดไป ณ วันนี้ขอจบการนำเสนอข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ค่ะ หากผู้ลงทุนหรือท่านผู้ถือหุ้นท่านใดมีคำถาม สามารถส่งคำถามผ่านระบบการประชุม หรือช่องทางการแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ ขณะนี้ยังไม่มีคำถามที่ส่งเข้ามานะคะ กรณีผู้ลงทุนมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามผ่านทางช่องทางที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนด หรือสอบถามผ่านทางช่องทางนักลงทุนสัมพันธ์ของบริษัทที่แสดงอยู่ในเอกสารการประชุมค่ะ เมื่อไม่มีคำถามเพิ่มเติม บริษัทขอขอบคุณผู้เข้าร่วมรับชม Public Presentation ของบริษัทในครั้งนี้ และขอจบการนำเสนอข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ